สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำวิธีการพับหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วเครื่องไม่ดับครับบน Windows สิบเอ็ด นะครับซึ่งเราสามารถตั้งค่าให้สามารถพับหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วเครื่องยังทำงานอยู่นะครับในกรณีที่เราอาจจะต้องการพับหน้าจอขณะระหว่างเดินทางไปห้องประชุมนะครับแล้วไม่ต้องการให้เครื่องมันปิดนะครับหรือเวลาเราไปทานอาหารแล้วต้องการพับหน้าจอแล้วเครื่องยังต้องทำการทำงานอยู่ อย่างเช่นโอนถ่ายข้อมูลนะไม่อยากให้เครื่องนั้นดับนะครับไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเรานั้นทำงานอยู่นะครับเราสามารถพับหน้าจอลงมาได้นะครับแต่เครื่องยังทำงานปกติได้เลยนะครับหรือใครที่ต้องการต่อกับตัวทีวีนะครับเช่นต่อดูภาพยนตร์และพับหน้าจอลงมาก็ได้นะครับตรงนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับง่ายๆนะครับเป็นการตั้งค่าพื้นฐานที่เราควรรู้ด้วยเอาละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการตั้งค่าในการพับหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับพอพับเสร็จแล้วเครื่องยังทำงานปกตินะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าง่ายๆนะครับเริ่มต้นนะครับให้พิมพ์ค้นหาคำว่า shoot นะครับ a power pan นะครับ shoot a power pan นะครับตรงนี้นะพิมพ์แล้วก็จะเป็นหน้าตาไอคอนแบบนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่บวกปลั๊กนะครับก็กดเข้าไปครับ จากนั้นมาหาหัวข้อที่สองนะครับหัวข้อ shoot with the power button นะครับก็คือการกดปุ่มนะครับกดตรงนี้นะกดเข้าไปครับ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าตรงนี้ขึ้นมาก็คือปุ่ม power นะครับกับตัวการพับหน้าจอนะครับปุ่ม power พี่ก๊อฟเคยสอนวิธีการตั้งค่าให้กดแล้วก็เพื่อชัตดาวน์นะครับแต่ว่าตัวพับหน้าจอนะครับพี่ก๊อฟแนะนำเลยครับตรงนี้นะฮะถ้าเกิดต้องการตั้งค่าให้มันไม่ดับนะครับให้ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วเลือกหัวข้อ do nothing นะครับ do nothing ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับหรือถ้าเกิดเป็นปลั๊กด้วยนะครับต้องต้องตั้งค่าแยกกันนะครับพอเลือกตรงนี้เสร็จนะครับแล้วกด save นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับยกตัวอย่างตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟใช้โน้ตบุ๊กนะครับต่อกับตัว Capture Card นะครับพี่ก๊อฟปิดพับเจอร์พับลงมานะครับ เครื่องนะครับจะแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ยังกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมนะครับก็คือยังทำงานปกติ ตอนนี้พับเครื่องแล้วนะครับเราขยับเมาส์ได้นี่เห็นไหมพี่ก๊อฟขยับเมาส์ตอนนี้ขยับเมาส์ได้นะครับจริงๆโน้ตบุ๊กเนี่ยเรามองไม่เห็นใช่ไหมแต่พี่ก๊อฟต่อจอนอกก็จะเห็นเหมือนอย่างพี่ก๊อฟบอกว่าคือ เราสามารถต่อออกทีวีนะครับแล้วก็พับหน้าจอไปไม่ต้องให้มันหน้าจอเกะกะนะครับแล้วก็ใช้เมาส์ขยับได้นะครับหรือจะโอนถ่ายข้อมูลต่อ ยู เอส บี ต่างๆนะครับตัวฮาร์ดไดรฟ์มาแล้วก็โอนถ่ายข้อมูลไปนะครับเราก็ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเครื่องทำงานอยู่เนี่ยครับทำงานแค่นี้เองนะครับนี่ก็คือการตั้งค่านะครับในการพับหน้าจอนะครับ ให้เครื่องนั้นทำงานได้ปกตินะครับก็คือไม่ปิดเครื่องนะครับเป็นขั้นตอนพื้นฐานง่ายๆที่เราสามารถตั้งค่านะครับใครที่ต้องการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับลองนำไปใช้งานกันดูครับและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ